สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ มีอะไรช่วยเหลือครับ
คืออย่างนี้ผมไปได้ยินเขาคุยกันมา ที่ตลาดเนาะ เราได้ยินเขาคุยกันมา ว่ามีเจ้าหน้าที่มาสอบถามเรื่องก่อสร้างถนนใกล้บ้านเราอะแถวที่ดินของโกติก็นี่เนี่ยโกติก็มาเนี่ยที่มันมีเนี่ยมากันหมดเลย
อ๋อ ได้เลยครับผู้ใหญ่ครับ การสร้างถนนหรือพัฒนาสาธารณูปโภค เช่น ไฟฟ้าประปาเพื่อพัฒนาพื้นที่ในประเทศของเราเนี่ย ปกติแล้วก็ทำอยู่ 2 วิธีครับ ก็มีวิธีของการเวนคืนที่ดิน และวิธีการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ครับผู้ใหญ่ครับ
ไอ้เรื่องการเวนคืนที่ดินเนี่ยมันพอคุ้นอยู่บ้างนะครับ แต่ไอ้เรื่องของการจัดรูปที่ดินเนี่ย มันคืออะไรครับ แล้วมัน จัดกันยังไง
อ๋อ จัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ใช่ไหมครับ ได้เลยครับ ยินดีเลยครับ พร้อมที่จะฟังกันหรือยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ว่ากันง่ายๆเลยนะครับ การจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ก็คือการนำที่ดินหลายๆแปลงมารวมกัน เพื่อจัดระเบียบแปลงที่ดินใหม่ให้มีความเป็นระเบียบ พร้อมทั้งจัดให้มีระบบสาธารณูปโภค และบริการสาธารณะต่างๆ ที่ได้มาตรฐานครบถ้วนเพียงพอ ทั้งถนน ไฟฟ้า ประปา หรือสวนสาธารณะ เรียกได้ว่าเป็นการปรับโฉมใหม่ให้พื้นที่ในโครงการเลยครับ เมื่อสาธารณูปโภคเข้าถึงที่ดินก็ใช้ประโยชน์ได้ ราคาที่ดินก็สูงขึ้นด้วย แต่ที่สำคัญคือการจัดรูปที่ดินจะทำได้และสำเร็จได้ ก็ต้องเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของเจ้าของที่ดินทุกคน ทุกคนที่เข้าร่วมโครงการจะเหมือนเป็นหุ้นส่วนกับภาครัฐ ในการพัฒนาพื้นที่ของตน จะปันที่ดินส่วนหนึ่งออกมา เพื่อใช้สำหรับพัฒนาที่ดินทั้งบริเวณร่วมกัน ประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็ได้รับร่วมกันทุกคนอย่างเป็นธรรมอ้อเกือบลืมไปครับ โครงการจัดรูปที่ดินนี้ เราดำเนินการภายใต้พระราชบัญญัติจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ปีพุทธศักราช 2547 นะครับ
อ๋อ เอางี้พวกแกเข้าใจหรือยังเนี่ย
เข้าใจสิก็คุยกับตัวเองไม่เข้าใจได้ไงแล้ว
เข้าใจ โอ้ ว่าไม่เข้าใจ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
โอ
ครับเดี๋ยวเจอ้
ขอบคุณ
ย
กัน
ครับ
พ่อรูปหล่อ
นะครับถ้ามา
ครับ ยินดีครับ ยินดีรับใช้ครับ
แบบนี้ก็ดีนะ
เออ
ไว้เดี๋ยว
ก็ลองดูเดี๋ยวค่อยถามตัวเขาอีกที
โอ้ ไว้ฉันนะไป
ใช่
search Google ดูดีกว่าเผื่อจะเอาโครงการเนี้ยมาทำมั่งที่ดินฉันน่ะจะได้ราคาสูงขึ้นไง
เออ ก็ดีนะ
สนใจไหมล่ะ
เอางั้นดูมาให้ฉันด้วยแล้วกัน
ได้เดี๋ยวฉันดูให้
รู้นะที่ดินฉันอยู่ตรงไหนอ่ะ
จริง
เดี๋ยวถ้าทำแล้วทำพร้อมกันเลยให้หมดเลยนะ
เก่งเนาะ นี่เก่งนะ search กูเกิลเป็นเนาะ
โอ้โห
ผู้ใหญ่ก็
ตอนนี้พวกเราคงเข้าใจเรื่องการจัดรูปที่ดินกันแล้วนะ ถ้าพวกเราพร้อมใจจัดรูปที่ดิน ฉันก็จะ work ต่อ แต่พวกเราต้องร่วมมือเสียสละด้วยเข้าใจนะ
ฮะ ต้องเสียเงินเสียที่ด้วยเหรอ ฉันไม่เข้าใจนะถ้าเสียเงินเสียที่ฉันไม่ก็โอหรอก
คือคุณภักดีนายช่างผังเมืองน่ะเขาบอกไว้อย่างนี้นะ
การจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ เป็นการพัฒนาเมืองร่วมกันระหว่างภาครัฐและเอกชน หรือเอกชนกับเอกชน เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการแก้ปัญหาพื้นที่ที่ขาดการเข้าถึง ขาดแคลนระบบสาธารณูปโภค และรูปแปลงที่ดินไม่เป็นระเบียบ ให้สามารถใช้ประโยชน์ในที่ดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังเป็นการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นไปตามผังเมืองอีกด้วย โดยเมื่อจัดรูปที่ดินแล้ว ที่ดินทุกแปลงจะติดถนน สามารถใช้ประโยชน์ในที่ดินได้อย่างเหมาะสม เจ้าของที่ก็ยังคงอยู่ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงเดิม ไม่ต้องย้ายออกไปแบบการเวนคืนที่ดิน แต่ในการเข้าร่วมโครงการจะต้องมีการปันส่วนที่ดินของตนมาเพื่อเป็นพื้นที่สาธารณะในโครงการ และเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการดำเนินโครงการ แต่กฎหมายกำหนดไว้เลยนะครับว่า เมื่อดำเนินการแล้วมูลค่าที่ดินจะต้องไม่น้อยกว่าเดิม ดังนั้นเจ้าของที่ดินก็จะได้รับประโยชน์จากมูลค่าที่ดินที่เพิ่มขึ้นแน่นอนครับ ชุมชนของเราจะถูกพัฒนาอย่างเป็นระบบสอดคล้องกับผังเมืองที่กำหนดไว้
เอ้านายช่างมาพอดีนั่นไง
สวัสดีผู้ใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
พี่น้องๆทุกคนนะครับ
ะ
ผมนักผังเมืองภักดีครับ ยินดีมากๆเลยวันนี้นะครับ บอกเลยว่าทำได้เลยนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมากรมโยธาธิการและผังเมืองได้จัดทำโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่มาแล้ว 58 โครงการใน 49 จังหวัดครับ นับได้ว่าชาวบ้านก็ได้ประโยชน์ ภาครัฐก็ได้ประโยชน์ เพราะว่าเป็นการประหยัดงบประมาณการเวนคืนที่ดินได้อีกด้วยครับพี่ๆครับ
เดี๋ยวนี้ความเจริญจะต้องเข้ามาแน่นอน โดยเฉพาะพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับถนนสายหลัก จะต้องเกิดการลงทุนในโปรเจกต์ใหญ่ๆขึ้นมา ราคาที่ดินก็จะต้องสูงขึ้น โอ้โห นี่ฉันไม่ได้พูดโอเวอร์ไปใช่ไหม ฮะ
ยังไม่รู้ตัวอีก
ไม่ได้พูดเวอร์เลยครับ จะบอกว่าดีเลย เพราะเมื่อทุกคนเข้าใจถึงที่มาและประโยชน์ของการจัดรูปที่ดินแล้ว และพี่ๆทุกคนเนี่ยต้องการพัฒนาพื้นที่ของพี่ๆร่วมกับเรา เดี๋ยวผมจะรีบดำเนินการอย่างเร่งด่วนเลยครับ แล้วก็จะได้ร่วมกันในการแก้ปัญหาสภาพแวดล้อมของที่อยู่อาศัยของเราให้สะดวกสบาย แล้วก็ปลอดภัยด้วย ที่สำคัญคือชีวิตของเราก็จะดียิ่งขึ้นด้วยฮะอ๋อที่สำคัญนะครับ ใครที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ อย่าลืมเอกสารประกอบการแสดงความยินยอมที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประชาชน สำเนาโฉนดที่ดิน อันนี้เอามาให้ผมได้เลยนะครับ ผมจะได้เดินเรื่องต่อให้ได้เลยครับ
ได้ ได้ดีเลยเนี่ยนะจัดรูปที่ดินแล้วนะพวกเราก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโอ้โห เยี่ยมไปเลย
นี่แหละครับหน้าที่ของผม พัฒนาพื้นที่พัฒนาเมือง ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิต หลังจากวันนั้นที่ดินของชาวบ้านก็ถูกจัดรูปอย่างเป็นระบบ สาธารณูปโภค แผนการจัดการเริ่มเป็นรูปแบบร่างขึ้นมาแล้ว ผมละภูมิใจจริงๆ ฝากบอกญาติของพี่ๆลุงป้าน้าอาทุกคนนะครับที่มาวันนี้ญาติของใครที่ยังไม่ได้จัดรูปที่ดิน แล้วต้องการจัดรูปที่ดินนะครับ สามารถแจ้งความประสงค์ ไปได้ที่สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดทั่วประเทศ โดยภาครัฐใช้การสนับสนุนและประสานงานในการพัฒนาชุมชน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ หรือสามารถเข้าไปดูข้อมูลการจัดรูปที่ดินได้ที่เว็บไซต์ของกรมโยธาธิการและผังเมือง ผมรอให้บริการทุกท่านอยู่นะครับ